สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันนะคะว่าทำไมสวีเดนถึงได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในประเทศที่คอร์รัปชันน้อยที่สุดในโลก อะไรคือเคล็ดลับของเขากันแน่ เราอ้างอิงข้อมูลจากบทความแนวทางเชิงรุกของสวีเดนในการต่อสู้กับทุจริตของ Dolravee Slow Life Investor นะคะ เป้าหมายก็คือมาดูกันว่าอะไรคือส่วนประกอบสำคัญที่ทำให้สวีเดนสร้างสังคมที่โปร่งใสน่าเชื่อถือแบบนี้ได้
ครับ เป็นประเด็นที่น่าสนใจมาก ๆ ครับ เพราะว่าความสำเร็จของสวีเดนเนี่ย มันไม่ได้มาจากอย่างใดอย่างหนึ่งเลย แต่มันคือการผสมผสานหลาย ๆ อย่างเข้าด้วยกัน เป็นระบบมากครับ
ค่ะ ประเด็นแรกเลยที่ดิฉันว่าน่าทึ่งแล้วก็เป็นฐานที่สำคัญมากๆ ก็คือเรื่องกรอบกฎหมายที่เข้มแข็งชัดเจนมากๆ ประมวลกฎหมายอาญานี่คือระบุเลยใช่ไหมคะว่าอะไรผิด อะไรคือทุจริตสินบน โทษเป็นยังไง เรียกว่าละเอียดรัดกุมมาก
ใช่ครับ ชัดเจนมาก แล้วที่สำคัญไม่แพ้กันคือกลไกการบังคับใช้กฎหมาย โดยเฉพาะบทบาทของหน่วยงานอัยการสวีเดนที่เขาเป็นอิสระจริง ๆ นะครับ คือสามารถสืบสวน สอบสวน ฟ้องคดีทุจริตได้เลย โดยที่ไม่ต้องรอคำสั่ง หรือว่าไม่ขึ้นกับฝ่ายบริหาร
อ๋อ ความเป็นอิสระตรงนี้เอง
ครับครับ ความเป็นอิสระนี่แหละครับ ที่เป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้กฎหมายมันศักดิ์สิทธิ์ และก็สร้างความเชื่อมั่นให้ประชาชนได้จริง ๆ ว่า เออ ไม่ว่าใครก็อยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกัน
อืแต่กฎหมายดีอย่างเดียวอาจจะยังไม่พอใช่ไหมคะ ต้องมีอย่างอื่นควบคู่ไปด้วยอย่างเรื่องความโปร่งใส ที่สวีเดนเขามีสิ่งที่เรียกว่า Offentlighetsprincipen
ใช่ครับ หลักการเข้าถึงข้อมูลสาธารณะ
ค่ะ หลักการนี้มันทำงานยังไงคะ แบบว่าในทางปฏิบัติ
ก็คือเอกสารราชการ หรือว่าข้อมูลการใช้งบประมาณ การตัดสินใจต่างๆ ของภาครัฐเนี่ยครับ โดยหลักการแล้วประชาชนหรือสื่อสามารถขอดูได้ตรวจสอบได้
โห เปิดเผยขนาดนั้นเลย
ครับ แล้วยิ่งพอเป็นยุคดิจิตอลการเข้าถึงข้อมูลพวกนี้ก็ยิ่งง่ายขึ้นไปอีก มันก็ช่วยลดช่องว่าง ลดโอกาสที่ใครจะไปทำอะไรลับๆล่อๆ ได้เยอะเลยครับ
ก็คือเปิดให้ตรวจสอบได้ง่ายขึ้น
ถูกต้องครับ คือมันไม่ใช่แค่การป้องกันแบบตั้งรับนะครับ แต่มันคือการเปิดให้สังคมเข้ามามีส่วนร่วมในการตรวจสอบเชิงรุกเลย เป็นนกลไกสร้างความรับผิดชอบหรือ accountability ที่สำคัญมาก
แล้วการตรวจสอบนี่มาจากภาคประชาชนอย่างเดียว หรือว่ามีส่วนอื่น ๆ ด้วยคะ
ๆ จริง ๆ มาจากทุกภาคส่วนเลยครับ สวีเดนเขาเน้นความร่วมมือมาก ๆ ทั้งภาครัฐ เอกชน แล้วก็ภาคประชาสังคม อย่างองค์กร NGO เช่น Transparency International Sweden เนี่ยเขาก็ทำหน้าที่คอยติดตามตรวจสอบ ให้ความรู้สร้างความตระหนักในสังคมอย่างต่อเนื่องเลยครับ
แล้วในส่วนของรัฐกับเอกชนล่ะคะ เขาทำงานร่วมกันยังไงบ้าง
ภาครัฐเองก็เปิดรับฟังความเห็นจากภาคประชาสังคมเยอะนะครับ เอาไปปรับปรุงนโยบาย ส่วนภาคเอกชน อันนี้น่าสนใจคือเขาก็ตื่นตัวกันมาก มีการเอามาตรฐานทางจริยธรรมมาใช้ในองค์กร มีโปรแกรมต่อต้านคอร์รัปชันของตัวเอง คือมันกลายเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมองค์กรไปแล้ว ที่ต้องรับผิดชอบต่อสังคม ไม่ใช่แค่ทำตามกฎหมาย
อืม เหมือนเป็นมาตรฐานที่ต้องมีไปแล้วนะคะ
ประมาณนั้นเลยครับ
มีอีกเรื่องที่คิดว่าน่าจะสำคัญมากๆเลยค่ะ ที่ทำให้ทั้งระบบมันทำงานได้จริง ก็คือการคุ้มครองคนที่กล้าออกมาเปิดโปง หรือที่เราเรียกว่า whistleblower นะคะ
ใช่เลยครับ อันนี้สำคัญมาก สวีเดนมีกฎหมายคุ้มครองผู้แจ้งเบาะแส หรือ Whistleblower Protection Act ที่ค่อนข้างเข้มแข็งพอสมควร คือมีกลไกปกป้องคนที่ออกมาให้ข้อมูลเนี่ยจากการถูกแก้แค้น การถูกกลั่นแกล้ง หรือว่าการถูกไล่ออกทำให้คนกล้าที่จะพูดมากขึ้น
การมีกรอบป้องกันตรงนี้มันส่งผลยังไงคะในภาพรวม
ก็แน่นอนครับ มันทำให้คนในองค์กร หรือคนที่รู้เห็นเนี่ยกล้าที่จะให้ข้อมูลมากขึ้น กล้าที่จะเป็นหูเป็นตา ซึ่งมันก็นำไปสู่การตรวจจับการทุจริตได้เร็วขึ้น หรือว่ายับยั้งป้องกันความเสียหายได้ทันท่วงทีครับ มันเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนมากๆว่า สังคมเขาไม่ยอมรับเรื่องพวกนี้ แล้วก็พร้อมจะปกป้องคนที่ทำในสิ่งที่ถูกต้อง
ค่ะ ชัดเจนมากเลยค่ะ พอฟังมาทั้งหมดนี้เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยค่ะว่า ความสำเร็จของสวีเดนเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องใดเรื่องหนึ่งจริง ๆ แต่เป็นการผสมผสานหลาย ๆ อย่างเข้าด้วยกัน ทั้งกฎหมายที่เข้มแข็งบังคับใช้จริงจัง ความโปร่งใสที่เหมือนเป็นวัฒนธรรม การร่วมมือจากทุกฝ่าย แล้วก็การคุ้มครองคนที่ให้ข้อมูลด้วย
ใช่ครับ สรุปได้ดีมากครับ มันคือแนวทางแบบองค์รวม หรือ holistic approach ที่แท้จริงเลย ทุกส่วนมันทำงานเชื่อมโยง สนับสนุนกัน ซึ่งทั้งหมดนี้ก็มีรากฐานมาจากเรื่องความโปร่งใส ความรับผิดชอบ แล้วก็วัฒนธรรมแห่งความซื่อสัตย์ที่น่าจะถูกปลูกฝังมานานในสังคมเขา กรณีของสวีเดนนี่ก็เลยเป็นบทเรียนที่มีคุณค่ามากนะครับสำหรับประเทศอื่น ๆ ที่อยากจะสร้างสังคมที่มันโปร่งใส ลดปัญหาคอร์รัปชันลง
ค่ะ ก็แสดงให้เห็นเลยนะคะว่าการต่อสู้กับคอร์รัปชันเนี่ย มันต้องทำอย่างจริงจัง แล้วก็ต้องมองให้รอบด้านจริง ๆ แก้จุดเดียวคงไม่พอ
ครับ แล้วก็มีประเด็นชวนคิดต่อนะครับ จากที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ย คือนอกเหนือจากกลไกต่างๆ ที่เราว่ามาแล้วเนี่ย ไอ้วัฒนธรรมเฉพาะตัวของสวีเดนเอง เช่น ความไว้เนื้อเชื่อใจกันในสังคมที่ค่อนข้างสูง หรือแนวคิดเรื่องความเท่าเทียมอะไรพวกเนี้ย มันมีส่วนช่วยขับเคลื่อนเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหน แล้วถ้าสังคมอื่น ๆ ที่มีบริบททั้งวัฒนธรรม การเมืองสังคมที่มันต่างกันมาก ๆ เนี่ย อยากจะเอาแนวทางนี้ไปปรับใช้บ้าง จะต้องคำนึงถึงปัจจัยอะไรเพิ่มเติมอีก เพื่อให้มันเกิดผลได้จริง ๆ จัง ๆ อันนี้น่าจะเป็นโจทย์ใหญ่ที่น่าขบคิดกันต่อครับ
ค่ะ เป็นคำถามที่น่าสนใจมาก ๆ ทิ้งท้ายไว้ให้เราได้คิดกันต่อนะคะ